เฮ้สวัสดีคุณผู้ชมนะครับทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเองกลายพันธุ์เกมมิ่ง ในวันนี้นะครับผมก็ผมไปเจอเกมเกมหนึ่งเว้ยเนื้อเรื่องถือว่าน่าสนใจใช้ได้เลยเกมนี้นะครับมีชื่อว่า Mutant และนี่ก็คือเนื้อเรื่องของเกมนี้กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีจระเข้ตัวหนึ่งโดนมนุษย์นั้นทารุณกรรมอย่างน่าสงสารแต่ในวันนี้นั้นเขาได้มีโอกาสกลับมาแก้แค้นระวังตัวเอาไว้ด้วยพวกมนุษย์ Mutant กำลังจะมาแล้ว และนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวขอดู game pass นิดนึงนะครับ game pass เขาเป็นแต่อะไรก็ไม่รู้ Rage คลุ้มคลั่งอย่างนั้นเหรอไม่รู้อะครับเราซื้อไปทั้งหมดแล้วกันตอนแรกเว้ยผมคิดว่าเกมเกมนี้นะครับน่าจะเป็นแบบเกมยิง Mutant เกมยิงตัวนี้แต่ไม่ใช่นะครับเป็นเกมแนว Piggy เฉยเลยกูก็งงเหมือนกันเอาละซื้อหมดละเหลือไว้แค่ coin คูณสองนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการเหรียญเว้ยเหรียญถ้าเราอยากได้เดี๋ยวเติมซื้อเองบ้านรวยพออยู่เนาะ โอ้ god สะดุ้งหมดเรากด play ก่อนนะครับอันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเว้ยผมอยากจะลองเล่นกับบอทดูก่อนนะครับเพราะเขาบอกว่าเกมนี้มันมีเนื้อเรื่องเลยอยากจะแบบลองดูเนื้อเรื่องก่อนนะครับและถ้าเกิดเล่นคนเดียวแล้วไปไม่รอดเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวม <laughs> นี่ไงแอนิเมชันมาแล้ว <laughs> อ๋อไอพวกนี้มันแบบล้อเลียนจระเข้แหละโอ้โหแม่งปาขวดใส่ด้วย โอ้โห แล้วมีอุกกาบาตตกใส่อะปึ้มจระเข้ตายนะครับ gg ไม่ใช่ โว้ว เพราะแบบนี้หรือเปล่ามันเลยกลายพันธุ์อะโอ้ god ว้าว โอ้ my god แป๊บนึงปิดเพลงก่อน shut up โอ้ my god นี่อะไรวะเนี่ยจู่ๆมึงแม่งทำแบบนี้เลยเหรอเขานั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้นใช่ก็ผมเต็มไปด้วยความโกรธแค้นนะครับเหมือนกูเลยที่มึงนั้นเล่นเพลงติดลิขสิทธิ์ให้กับกูกูนั้นมีความโกรธแค้นกับมึงมากดูกูจะเอากระป๋องอันนี้ปาใส่หน้ามึงเหมือนกับที่กูนั้นเคยทำเอ๊ะ หยิบปืนมาได้ไหม ปืนยิงเป็นไงล่ะโอ้โห
There you are.
There you are There you are dude There you are เอาละอันนี้กุญแจสีฟ้าเก็บเอาไว้เลยนะครับ มันยังมึนอยู่มันยังมึนอยู่สีฟ้าคือผมเห็นประตู ชิบหายเดี๋ยวมันยังต้องการขวานอีกเหรอ stop เดี๋ยวกูไปเอาปืนกูคืนนะ หยุดเดี๋ยวนี้ no ทำปืนหล่นมือ แป๊บหนึ่งโอเคปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ เกมนี้ตัวเราเนี่ยครับจะวิ่งเร็วกว่า mutant เว้ยนี่ถือว่าเป็นข้อดีมากๆแต่ข้อเสียคือตอนนี้มีผมเล่นคนเดียวนะครับการที่ผมจะผ่านไปได้นั้นน่าจะเป็นอะไรที่ยากมากๆยกเว้นแต่ว่าเราจะหยิบปืนแล้วมายิงใส่มันแม่งรัวๆเลย ส่วนอันนี้ ซื้อ speed ได้ด้วยเหรอวะ <laughs> แม่งมันหลาจริงเลยว่ะติด speed ที่โอ้ว้าว ตรงนี้ก็เปิดได้นะครับเราเจอ plank อ่าโอเค โอ้ my god ตรงนี้มีแมงมุมด้วย ของมันให้กูใช้เยอะอะผมไม่รู้ผมจะไปตรงไหนก่อนเลยอะคุณผู้ชม แป๊บนึงนะ plank น่าจะเอาไปวางไว้ตรงนู้น There you are dude there you are ลุงยูน่าจะเอาปืนมาด้วยกูจะได้ยิงใส่หน้ามึงสักนัดหนึ่ง
Collar wouldn't stop me from hunting you down.
เออฮู้แล้วฮู้แล้ว รู้แล้วว่ามึงโกรธกูมากแต่ขอร้องมึงช่วยปล่อยกูไปก่อนได้ไหม อันนี้กุญแจสีเทา เออกุญแจสีน้ำตาลกุญแจสีน้ำตาลต้องเปิดตรงนี้ แล้วมึงให้กูใช้ขวานกูไม่มีขวานโว้ย No อืมอืมตามกูมาไม่หยุดหย่อนเลยอะ คุณผู้ชมผมเหลือเวลาแค่ประมาณห้านาทีนะครับในการผ่านแมป แล้วคือตอนนี้เนี่ย กูยังไม่ได้เข้าไปตรงนี้เลยกูว่ากูได้ตายแน่ข้างในนี้มีอะไรมีกุญแจสีดำ No อย่า Oh my god dude ว้าวกดรีไวล์โว้เกมนี้เติมได้ด้วยอะ แล้วสามสิบ Robux กูล่ะ เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมนะครับเผื่อว่าเรานั้นจะได้แบบผ่านง่ายๆหรือว่าตรงนี้มันมีคนผ่านแล้ววะ อันนี้ใช่ทางออกไหมวะ What อันนี้อย่าบอกกูผ่านแล้ว วะอะ ทำไมตัวกูน่าเกลียดจังวะแล้วคือกูหนีไปทางท่อ สุดท้ายเวลาลงท่อปุ๊บเราน่าจะตายหรือเปล่า เพราะว่าไอ้นี่แม่งแดกกูอยู่เลยอะไรประมาณนี้ไหมคือกูงงกูเพิ่งมาเล่นได้แค่แบบสิบห้าวิเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ You're mine You're mine เอ้ยเดี๋ยวนี่อะไรวะเนี่ยว้าวว้าวว้าว แมงมุม ขยุ่มหลังคานี่ขยุ่มหลังคาเลย แป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับผมจำได้ว่าระเบิดเนี่ยเราต้องเอาไปวางไว้ตรง ประตูไม่ใช่ประตูมันเป็นคล้ายๆแพอะไรไม่รู้ที่ไหนสักที่หนึ่งเว้ยผมจำได้อยู่ ระเบิดแม่งเลยอะ แล้วแม่งมี scorpion ด้วยไปเอาไปเอาไปเอา เอออย่างนั้นแหละ ขวานมันได้มาจากตรงนี้นะครับคุณผู้ชม โอ้สุดยอดไปเลย นี่มันต้องการขวานเว้ยใครมีขวานน่ะกรุณาช่วยมาจามตรงนี้หน่อยเอาแบบจามแรงๆเลย ใครมีขวานวะ พวกเองเองมีขวานช่วยมาเปิดตรงนี้หน่อยสิ Yes please ใช่แล้ว กด E เข้าไปเลยตรงนี้ผมยังไม่เคยเข้ามาเลยว่ะ เออว่ะตรงนี้ต้องใช้ขวาน ตอนนี้มีคนเปิด storage แล้ว storage อยู่ไหนวะกูเล่นมาเนี่ยกูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้ my god ผมคิดว่าถ้าเขาเปิด storage ได้แล้วเนี่ยเขาน่าจะเจอกุญแจสีขาวแล้วเรามั้ง นี่ไงกูว่าน่าใช่ เจอหรือยัง ไม่ไม่มีใครเจอ <laughs> ไม่มีใครเจอเลยกุญแจสีขาวเนี่ย มันเหลือแค่คีย์เดียวเองอะ ว่าแย่จริงเลย ผมคิดว่าเราต้องใช้กุญแจสีเหลืองในการเปิดตรงนี้ก่อนหรือเปล่าวะกูถึงจะได้กุญแจสีขาว แป๊บหนึ่งนะครับกุญแจสีเหลืองเท่าที่ผมจำได้มันอยู่ในบ้านหลังนี้เว้ยแต่ว่าผมไม่ได้เอามาด้วยเพราะว่ากูนั้นถือ wrench เอาไว้อยู่ นี่ไงไอหมอนี่มึงมีกุญแจเหลือง ยิงมันเออกุญแจเหลืองตามมาตามมาตรงนี้เปิดกุญแจเหลืองหน่อยครับ ใช่แล้วครับโอ้ยนออันนี้กุญแจขาวหรือเปล่า น่าจะใช่เนี่ยเจ้าหมอนี่มีกุญแจขาวแล้ว กุญแจขาวได้โปรดวิ่งอ้อมมาตรงนี้ no กุญแจขาวมึงมาเปิดตรงนี้ oh my god I wanna die dude I wanna die รอบตะกี้แม่งทำไมมันผ่านแบบรวดเร็วรอบนี้นี่กูเหนื่อยชิบหายเปิด เออ เฮ้ย เอ้ย เฮ็ดแค่ในที่สุดกูก็ได้เล่นแล้ว Oh my god คุณผู้ชมกูมาแล้วเว้ยอันที่หนึ่งมันเป็นอะไรวะมันสามารถกดใช้ท่าได้ด้วยเหรอวะ เออดีว่ะ กูเกลียดมึง จีกี้ ไอจีกี้ มึงแม่งมีการมึนแบบนี้ด้วยเว้ย โอ้อันนี้เราสามารถกดคลั่งได้นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอฆ่าตัวฟรีก่อนคริสอีวานเหรอชื่อมันเออ แม่งก็เถื่อนเฮ้ยชิบหายมันแม่งเติมกระสุนมา มาสิ มาสิ มาสิกดคุ้มข้างได้หรือเปล่าอ้า ญา คิดว่าแบบหล่อเท่ไงแบบหล่อเท่เกินไปอะไรประมาณนี้ไงนะคิดว่าตัวเองหล่อเท่นะครับและนี่ก็เป็นจุดจบสายหล่อเท่ตัวกูแม่งเดินช้าชิบหายเลยวะ เปิดจะบ้าตาย เกมนี้ปีศาจจะเปิดทันทีไม่ได้นะครับ มันจะต้องแบบมีติด แขนกูแรงไม่พอในการกระชากประตูหรือไงแถม frame rate drop เวลาเล่น <laughs> ตายตายอ่าปืน drop ไปสิหนุ่มเอ้ยนั่นแหละติดกับกูแล้ว Rampage dude Rampage เหลือแค่เจ้าหมอนี่คนเดียวเจ้าหมอนี่แม่งจับตัวยากมากนะครับ ประเด็นคือการที่เราจะดักเจ้าหมอนั้นได้เราต้องแบบทำแผนดีๆแล้วเว้ย ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยลำบากโอ้โห นายติดกับอะไรนะ ติดกับเหรอวะ มึงติดกับโอ้ my god ชิบหายละ โอ้ my god มันมีปืนอ้าว god อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นมึงนี่ก็ <laughs> เออถ้ากูฆ่าตัวนี้ได้ทุกอย่างก็ easy ละ หวัดดี หวัดดี <laughs> โอ้ยมันแหลกจังวะทำไมมันแบบเล่นเป็นเจ้าหมอนี่แล้วมันแหลกชิบหายเลย รายละเอียดตัวละครมึงเยอะเกินไปเหรอหรือว่ายังไง โอ้ my god ผมว่าเจ้าหมอนั้นแม่งได้ปืนว่ะ แป๊บนึงเราต้องกดข้างล่างก่อนชิบหายละมึงจะมีกระสุนปืนไหมวะ กูมาแล้วโอ้ หมดแรงกลางทางโคตรปัญญาอ่อนเลยว่ะ เอาละถ้าเข้าไปทางนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะแบบ เดินอ้อมมาเจอหน้ามึงพอดีเลยโอ้ my god ชนะแล้วเว้ยชนะแบบ frame rate ตกใช้เวลานานมากในการชนะเกมนี้นะครับ ฮ่าฮ่าเนียบ ดูดิสีหน้าพวกคนเจ็บปวดทั้งหลายเอาแล้วคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นเกมที่ดีมากๆเว้ยเป็นเกมแนว Piggy ที่สนุกใช้ได้สนุกใช้ได้ผมแนะนำเกมนี้มาเล่นกันเยอะๆจริงๆสนุกมากสนุกมาก